มิตรภาพกับความสำเร็จ เมื่อพูดถึงคำว่ามิตรหรือเพื่อน มิตรแท้มีสี่ประเภทก็คือ มิตรมีอุปการะ มิตรร่วมทุกข์ร่วมสุข มิตรแนะนำประโยชน์ และมิตรมีความรักใคร่ เราจะหามิตรที่เป็นคนจริงที่เป็นเพื่อนแท้ พร้อมทุกข์ยากลำบากร่วมทุกข์ร่วมสุข เป็นผู้ให้ชี้นำประโยชน์ให้เราอย่างถูกทางถูกต้อง ซึ่งหาไม่ได้ง่ายเลยนะคะ มิตรภาพที่ดีต้องสร้างขึ้นมาจากการ อธิษฐานหรือทำตัวเราให้เป็นมิตรแท้ที่ดีก่อนด้วยการ ปรับปรุงตัวเราด้วยการฝึกใจของเรา ให้ดีขึ้น ให้เป็นคนที่มีความจริงใจ แม้เราจะมีมิตรที่ไม่ดีเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าแต่คนเราสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ให้ดีขึ้นได้เสมอ ทุกคนย่อมมีจุดสว่างภายในใจ และต้องมีศิลปะในการซื้อใจเพื่อนได้ ซื้อโดยไม่ได้ใช้เงิน แต่ซื้อใจด้วยความจริงใจเนี่ยค่ะ แม้บางคนจะมีหนึ่งสมองสองมือ แต่ก็มี connection ในการร่วมงานกับทีมงาน ให้ทำงานไปได้ด้วยดี ถ้าเรามีทัศนคติ มีมุมมองที่ขยายขึ้นทุกสิ่งที่เราคิด พูดทำก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นได้ ด้วยสังขาหวัตถุสี่ ในแง่ของการมีสังขาวัตถุสี่ในการ คบเพื่อนนะคะ ก็คือให้ทาน หมั่นให้ปิยวาจา ให้คำพูดดีๆให้กันเสมอ มีสมานตตา คือปฏิบัติตัวสม่ำเสมอ เสมอต้นเสมอปลาย ก่อนคบกันเป็นยังไง ผ่านไปห้าปีสิบปีก็ยังดีเหมือนเดิม ต่อหน้าและลับหลังก็เหมือนกันเนี้ยค่ะ ปฏิบัติตัวเหมือนกัน แล้วก็อัตถจริยาก็คือ ให้สิ่งของที่จำเป็น อัตถจริยาหมายถึงว่า ก็คือให้การช่วยเหลือเกื้อกูลมีน้ำใจ ทำตนให้เป็นประโยชน์ กับเพื่อน ช่วยเหลือเพื่อน ในยามที่เขาต้องการค่ะ ให้ความมั่นคง ให้ความมั่นใจอย่างสม่ำเสมอ เหมือนฐานพีระมิดนะคะ แม้ยอดจะสูงแค่ไหน ถ้าฐานกว้างและมั่นคง คือเรามีเพื่อนดีในกลุ่ม เพื่อนของเราดีมากเท่าไหร่นะคะ เราก็จะ สามารถที่จะไปสู่ความสำเร็จไปสู่จุดที่สูงขึ้นได้อย่างมั่นคง สำหรับในเรื่องของชาดกนะคะ ชาดกที่เกี่ยวกับเรื่องของมิตร มิตรตามิตรชาดก ที่มีอำมาตย์คนหนึ่งถูกใส่ร้ายจากเพื่อน พระเจ้าประเสนทิโกศลเห็นแล้วก็เลย รู้สึกว่าไม่เป็นธรรม จึงเข้าไปเฝ้า พระบรมศาสดาเพื่อทูลถาม พระองค์จึงเล่าอดีตชาติของอำมาตย์คนนี้นะคะ และก็ได้ ให้ลักษณะของผู้ที่ไม่ใช่มิตร สิบหก ประการดังนี้ คือ หนึ่ง คนที่ไม่ใช่มิตรจะไม่ยิ้มแย้มแจ่มใส สอง ไม่ร่าเริง ไม่ต้อนรับเพื่อน สาม ไม่ดูแลเพื่อน สี่ กล่าวคำย้อนเพื่อน เช่นเถียงย้อนตลอดเวลาเมื่อเพื่อนเสนอความคิด หรือว่าตอนที่เพื่อนมาเตือนนะคะ ห้า คบศัตรูของเพื่อน เอาความข้างนั้นมาบอกข้างนี้ หก ไม่คบหามิตรของเพื่อน เจ็ด ห้ามกล่าวสรรเสริญเพื่อน แปด สรรเสริญคนที่ด่าเพื่อน เก้า ไม่บอกความลับแก่เพื่อน สิบ ไม่ช่วยปกปิดความลับของเพื่อน สิบเอ็ด ไม่สรรเสริญการงานของเพื่อน สิบสอง ไม่สรรเสริญในปัญญาของเพื่อน สิบสาม ยินดีในความฉิบหายของเพื่อน สิบสี่ ไม่ยินดีในความเจริญของเพื่อน สิบห้า ได้อาหารดีๆก็ไม่นึกถึงเพื่อน และ สิบหก ไม่ยินดีอนุเคราะห์เพื่อน แล้วก็มีมุมมองที่ดีนะคะ จากคุณขุนเขาสินทุเสน ในเรื่องเพื่อนแบบไหนที่เราควรคบ ก็จะประกอบไปด้วยหนึ่งนะคะ ต้องมีความจริงใจในการวิจารณ์เรา คือวิจารณ์แบบตักเตือนเราได้ เพื่อนที่ไม่ใช่เพื่อนที่ฟังเราแล้ว ก็ตกลงเอออดีไปหมดทุกอย่างทุกเรื่องนะคะ เพื่อนที่จริงใจในการวิจารณ์ก็คือจะทำให้เราหงุด จะทำให้เราได้หยุดคิดได้ว่าสิ่งที่เราเล่าให้เขาฟังเนี่ย มันมาจากความผิดของเราบ้างไหม มันมาจากความโกรธของเรา เหมือนเพื่อนคนนี้จะสะท้อนให้เราเห็นตัวเองได้มากขึ้นนะคะ เขาจะกล้าพูดให้เราเปลี่ยนแปลง ความคิด ก็จะกล้าพูดตรงๆ คนที่ไม่ใช่เพื่อนแท้หรือคนแปลกหน้าก็จะไม่กล้าว่า ไม่ ไม่กล้าขัดใจเรา แต่จะพูดแต่สิ่งดีๆ ยกย่องชมเชยเราเสมอนะคะ ก็คือเพื่อนที่ดีไม่ใช่แค่เพื่อนที่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้น แต่เพื่อนที่ดีต้องทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นด้วย หรือเพื่อนที่ดีไม่ใช่แค่เป็นไหล่ให้ซบ แต่บางครั้งก็ต้องตบให้ตื่น คือทำให้เราคิดได้อีกมุมนึง ทำให้เรามองได้อีกมุมนึง มุมที่เรามองไม่เห็น เพื่อนที่พูดตรงๆกับเพื่อนที่พูดไม่ได้คิดมันก็ต่างกันด้วยนะคะ คือเพื่อนที่พูดตรงๆก็จะคิดก่อนแล้วค่อยพูด จะหาเวลาที่พูดตรงๆในเวลาที่เหมาะสม เช่นเวลาเพื่อนอกหักมา เมื่อเขาต้องการกำลังใจเราก็ต้องปลอบเขาก่อน ว่าเขาเป็นอย่างไร ทำไมถึงอกหัก รับฟังเขาก่อนหาข้อดีของเขา ชมเขาให้มีพลังใจ <coughs> ให้เกิดกำลังใจดีๆ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเวลาจะช่วยเราเอง และให้เขาคลายจากการอกหัก แล้วค่อยหาเวลามาบอกเขาตรงๆว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันดีกับเราหรือเปล่า มันอาจจะเป็นโอกาสที่ทำให้เราอ่ะ ได้เจอคนที่ดีขึ้นกว่าเดิมก็ได้ ถ้าเขาไม่ดีจริงก็ไม่ต้องเสียใจ เรายังมีพ่อแม่มีเพื่อนที่ยังรักเราอยู่นะ การพูดตรงๆก็ต้องมีศิลปะในการพูดด้วยนะคะ ว่าควรพูดในเวลาไหน ควรพูดอย่างไร แล้วพูด พูดแล้วให้มีพลังใจดีขึ้น พูดแล้วทำให้เขามีพลังใจดีขึ้นได้อย่างไร ส่วนเพื่อนอีกประเภทหนึ่งที่พูดแบบไม่คิดก็คือพูดวิจารณ์เราวิจารณ์แบบตรงๆ ทำให้ฟังแล้วเสียใจ พูดต่อหน้ากับคนอื่นแรงๆ เช่นเพื่อนอกหักมาก็พูดสมน้ำหน้าก็บอกแล้วว่า เนี่ยบอกแล้วไม่เชื่อเธอน่ะไม่ดีเขาถึงเลิกไป สอง คือเพื่อนที่เขาจะไม่หยุดพัฒนาตัวเองค่ะ เป็นคนเป็นเพื่อนที่ดี ที่มีการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นกว่าเก่า เช่นรักการอ่าน เรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา หรือเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นบ้าง หรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆ ก็จะชวนเราไปทำกิจกรรมดีๆ งานอดิเรก ให้เราได้มีโอกาสพัฒนาทักษะความรู้ความสามารถเพิ่มขึ้น สาม คือเพื่อนที่คอยสนับสนุนความฝันของเรา ก็จะชวนไปทำในสิ่งที่ มีแต่ความเจริญ ทำให้ชีวิตเรารุ่งเรือง มีชีวิตชีวามากขึ้น เช่นพาไปฟังสัมมนาดีๆ พาไปฟังธรรมะ ชวนไปปฏิบัติธรรม ชวนไปทำบุญที่วัด หรือชวนไปทำบุญ ตามที่ต่างๆนะคะ สงเคราะห์โลก ไม่ใช่ชวนไปทำในสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกแย่หรือว่าหดหู่ หรือทำในสิ่งที่รู้สึกว่าไม่ดี เอาเปรียบ คนอื่นอะไรประมาณนี้นะคะ และข้อที่สี่คือเพื่อนที่นึกถึงเราตอนที่เขามีความสุข ไม่ใช่เพื่อนที่นึกถึงเราเฉพาะตอนที่เขาเป็นทุกข์ หลายครั้งนะคะ เพื่อนโทรมาเวลาที่เขาทุกข์ มาปรึกษามาระบาย โน่นนี่นั่น บ่นเรื่องต่างๆนะคะ แต่เวลาที่เรา แต่เขาจะไม่เคยถามสารทุกข์สุขดิบของเราเลยว่า เธอเป็นยังไง เธอมี ทุกข์บ้างไหม เธอสบายดีไหม แต่เขาจะบอกเรื่องทุกข์ของตัวเองตลอดเวลา อันนี้ก็คือ เป็นการหวังดีแบบ หวัง หวังดีแบบหวังได้นะคะ สรุปก็คือถ้าเขาหวังดีกับเรา เขาก็จะโทรมาตอนที่เขามีความสุขด้วย แต่ถ้าเขาหวังได้กับเรา เขาก็จะโทรมาแค่ตอนที่เขามีความทุกข์ และมีหลายคนถามเสมอว่าจำเป็นไหมที่ต้องมีเพื่อนเยอะ แล้วเราจะมีความสุข หรือต้องมีเพื่อนแค่ไหนที่จะทำให้เราดีขึ้น ก็สรุปด้วยคำกลอนจากอีกอีกมุมมองหนึ่งของท่านของพระพุทธทาสก็คือ อันเพื่อนดีมีหนึ่งถึงจะน้อย ดีกว่าร้อยเพื่อนคิดริษยา เหมือนเกลือดีแม้มีน้อยด้อยราคา ยังมีค่ากว่าน้ำเค็มเต็มทะเล เรื่องของเพื่อนนะคะ อีกมุมมองหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ จาก พระอาจารย์สัจจาธิโกนะคะ เรื่องเพื่อนนั้น ถ้าพูดถึงเพื่อนก็ให้มองว่า เราเป็นเพื่อนแท้กับคนอื่นหรือเปล่า ซึ่งสำคัญมากกว่ามองว่าคนอื่นจะเป็นเพื่อนแท้กับเราไหม คนแบบไหนที่เราเรียกว่าเพื่อน คนแบบไหนที่เราควรวางไว้ข้างตัวเรา แล้วเราวางตัวเองไว้ข้างคนอื่นแบบไหน จาก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ของพระพุทธเจ้า ซึ่งพูดเรื่องของตัวเราและคนอื่น เพื่อเอามาพิจารณาตัวเอง เรื่องเพื่อนและมิตรภาพ ให้มองตัวเองให้ดีว่าในชีวิตเรามีความพาลอยู่ตรงไหน แล้วตรงไหนที่สามารถทำให้ดีขึ้นได้ เพื่อลดความพาลในตัวเราลง การที่เราฝึกฝนและสำรวจตัวเองอยู่ทุกวัน บ่อยๆ เราก็จะเป็นมิตรที่ดีกับใครได้ ซึ่งสิ่งนี้ก็คือหัวใจของหมวดธรรมมิตรแท้ การปฏิบัติต่อมิตรจะสอดคล้องกับการปฏิบัติกับตัวเราเอง ความแหนงใจ ความแคลงใจอันเกิดจากการคบคน ก็จะสะท้อนพื้นใจของเราด้วย เพราะอย่างไรกว่าจะไปถึงฝั่งมรรคผลนิพพาน เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงการเจอผู้คนได้เลย พระพุทธเจ้าตรัสธรรมประจำใจแก่พระภิกษุสองข้อคือ หนึ่ง ให้มีโยนิโสมนสิการ คือสามารถคิดสอนตนเองได้ และสอง ให้มีกัลยาณมิตรตา คือได้ทำหน้าที่ของกัลยาณมิตรต่อผู้อื่นด้วย คือเราเป็นกัลยาณมิตรต่อผู้อื่นไว้ก่อน เกิดมาอีกที ก็จะทำให้เราอ่ะมีเพื่อนแท้ มีเพื่อนที่เกื้อกูลเรา สมมุติว่าเรามีเพื่อนแท้เยอะ แต่เราไม่ได้เป็นมิตรแท้เบอร์หนึ่งกับตัวเอง ต่อให้เราแวดล้อมไปด้วยกัลยาณมิตร แต่ใจเราบอด ใจเรายังเศร้า ซึม ก็ไม่มีใครในโลกนี้จะช่วยให้เราอ่ะ ผ่านพ้นไปได้ ใจมนุษย์แปลก ถ้าไม่ยกด้วยตัวเอง ต่อให้มีคนมาให้กำลังใจ ให้คนรักเรามากแค่ไหนมาอยู่ข้างๆ ก็ยกมันไม่ได้ ฉะนั้นวันนี้มีสองประเด็นนะคะที่ เราลองถามตัวเราเองดูว่า หนึ่ง เราเป็นมิตรแท้ให้คนรอบข้างได้อย่างไร สอง เป็นมิตรแท้ต่อตัวเองแล้วหรือยัง ให้เป็นมิตรแท้ทำประโยชน์ให้กับตัวเอง หรือจะชวนตัวเองไปในทางฉิบหาย ให้รักใคร่ปลองดองตัวเอง หรือรังเกียจเวลาเจอทุกข์ เอาแต่ว่าตัวเอง ไม่ค่อยอยู่ข้างตัวเรา หรือเวลามีความทุกข์ก็ใจดีกับตัวเองเป็น เหมือนเรารักษาของเราให้ประณีต เวลาคนอื่นมาเห็นเขาก็รักษาของให้ประณีตตาม เราโอบอ้อมอารีพูดดีเห็นใจตนเอง คนเขารู้สึกเขาก็อยากจะพูดกับเราด้วยความโอบอ้อมอารีและเห็นใจ แต่ถ้าเราบ่นตัวเองให้คนอื่นฟังบ่อยๆ คนอื่นเขาก็จะบ่นจะว่าเราได้ ซึ่งทุกวันนี้เราทำตนเองอย่างไร เราสอนตัวเองอย่างไร การเป็นกัลยาณมิตรเบอร์หนึ่งกับตัวเอง ต่อให้เรามีเพื่อนดีมากมาย เราก็ต้องให้กำลังใจตัวเองเป็นด้วย จะรอคอยและเรียกร้องว่าเธอต้องเข้าหาฉันตลอดเวลา อย่างนั้นดูเป็นการเอาแต่ใจ แม้เราจะให้กำลังใจสอนตัวเองเป็น แต่จงเข้าหาผู้อื่นบ้าง อย่าถือตัวเลย ความถือตัวเป็นอุปสรรคในการขับไล่มิตร ความต้องการความสนใจ ก็เป็นอุปสรรคในการขับไล่มิตร บางครั้งมีเพื่อนดีๆอยากเข้าหา แต่ความถือตัว ความเรื่องมาก ความเอาแต่ใจของเรา ทำให้เราเสียมิตรแท้ไปมากมาย และสุดท้ายจะเริ่มต้นอย่างไร ก็แค่ให้เรารักเขาก่อน มอบความเอ็นดูให้เขาก่อน แล้วความจริงใจ ความเมตตา ความปรารถนาดีจะผลิบานเอง เช่นเราอยู่กับแม่ เพราะเรารักแม่มาก เรารักน้องมาก เรารักคนรักของเรามาก ก็จงสร้างความรู้สึกอยากจะรักให้กับเพื่อนมนุษย์เยอะๆ เดี๋ยวมันก็จะเอ็นดูและอยากใส่ใจกันเอง มอบความเป็นกัลยาณมิตร ความเป็นพี่น้องให้เขาก่อน อย่าถือตัว อย่าปิดใจ แล้วก็หวังว่าจะมีใครเดินทะลุกำแพงมา มันอาจจะมีเพราะเราทำบุญเคยสร้างมิตรไว้มาก แต่ต่อให้บุญเราถึง ถ้ามีคนเดินเข้ามาแล้ว เจอกำแพงเยอะๆจากเรา เขาก็ไม่อยากจะเข้ามาเหมือนกัน ฉะนั้นจงเป็นกัลยาณมิตรที่ดีให้ตัวเราก่อน ด้วยการไม่ถือตัว ไม่น้อยใจ เพราะสุดท้ายจะเหลือแต่มิตรที่หวังประโยชน์จากเราจึงจะอยู่ได้ก็เท่านั้นเอง และสุดท้ายนี้นะคะ มีคำถามดีๆจากผู้ฟังมาแบ่งปันกันด้วยค่ะ ก็คือ ถ้าเราให้อภัยเพื่อนมาตลอด แต่เขายังทำเหมือนเดิม เขาแกล้งมาทำดีใส่เราเพราะเขารู้ว่าเราโกรธเดี๋ยวก็หาย เราควรจะต้องปรับต้องทำอย่างไรกับเพื่อนคนนี้ดี คำตอบก็คือ เพราะเราอนุญาตให้เขาเข้าพื้นที่ที่ทำให้เราเสียใจได้ เพราะเราคาดหวังกับเขามากกว่าคนอื่น ดังนั้นก็แค่รักเขาเหมือนเดิม แค่ให้เขาอยู่ในพื้นที่ที่ทำให้เราเสียใจไม่ได้ อะไรๆก็จะดีขึ้นค่ะ คำถามสุดท้ายคือ คนใกล้ตัวเป็นมิตรแท้ร่วมทุกข์ร่วมสุข แต่เราเห็นเขาเป็นมิตรเทียมกับคนอื่น เขาดีกับเรามากๆ ก็เลยสงสัยว่าเขาเป็นยังไงกันแน่ คำตอบคือ ก็คือเหมือนแม่ที่รักเรามาก แต่ท่านอาจไม่น่ารักกับคนอื่นเหมือนกัน ถ้าเราเห็นเราเตือนได้เราก็ควรเตือน เพราะเป็นการแสดงความเป็นมิตรแท้ที่มีให้เขา ก็คือตอบไม่ได้ว่าเขาเป็นมิตรแท้ไหม เพียงแต่เขาต้องใจกว้าง นอกจากดีกับเราแล้ว เขาก็ต้องดีกับคนอื่นด้วย แต่หน้าที่นั้น เราได้ประโยชน์จากเขา เราน่าจะกตัญญูเขา ด้วยการเตือนเขาแนะนำเขาได้ ก็ลองดูนะคะ เป็นอีกหลายๆวิธีการที่เราจะรักษามิตรภาพที่ดี เพื่อตัวเรา เพื่อคนที่เรารัก เพื่อเพื่อนแท้ แต่เราก็จะอยู่กันได้อย่างมีความสุข วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ก็คงจะได้รับประโยชน์ ได้กำลังใจ ได้ข้อคิดดีๆ ไปสร้างสรรค์ชีวิตของเราให้มีความสุข มีความเบิกบาน สร้างความสัมพันธ์ที่ดี รักษาความสัมพันธ์ที่ดีให้เกิดขึ้น คลิปหน้าจะมีอะไรดีๆ มีธรรมะดีๆ มาเล่าให้ฟังกันอีก ก็ฝากกดติดตาม ฝากให้กำลังใจกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ท่านใดมีข้อเสนอแนะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ก็รับรับฟังทุกคอมเมนต์ทุกความคิดเห็นค่ะ ขอบคุณมากค่ะ